ในปีหนึ่งที่ดิฉันทำเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าได้วางรากฐานอะไรมากพอสมควรแล้วให้กับอนาคตของประเทศ หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะก็ได้มีโอกาสนะคะรับใช้ประเทศชาตินะคะก็คือไปเป็นนายกรัฐมนตรีก็รู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมากๆนะคะตอนที่เริ่มเป็นนายกรัฐมนตรีเลยเนี่ยก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยซ้ำตอนนั้นก็เกิดเรื่องน้ำท่วมนะคะค่อนข้างมากเลยทางภาคเหนือตอนนั้นพอเรายังไม่แถลงนโยบายเนี่ยเรายังไม่สามารถใช้อำนาจของรัฐได้เต็มเพราะว่าอันนั้นก็เป็นกฎหมายอยู่แล้วก็รู้สึกโอ้อึดอัดนะคะเพราะว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าน้ำท่วมมากเลยแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ทางทีมก็พะวงเรื่องนี้กันเรื่องเรื่องของกฎหมายนะคะแต่พอแถลงต่อรัฐสภาแล้วปุ๊บก็รีบไปจัดการเรื่องน้ำท่วมก็รู้สึกว่าจัดการได้อย่างทันเวลานะคะในปีนึงนี่มีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยเกิดที่ไหนมันมาเกิดตอนช่วงเวลาของเราพอดีไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้รถบัสนะคะที่มีน้องๆอยู่บนรถบัสนะคะอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่พอเกิดขึ้นเนี่ยเราได้พูดกับทีมงานว่าเราเตรียมใจมาหลายเรื่องมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตยังไงแต่วิกฤตนี้กระทบจิตใจเรามากเลยเป็นอันนึงที่ที่แรงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของแผ่นดินไหวอีกแผ่นดินไหวก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะคุณแม่อายุเจ็ดสิบกว่าบอกว่าเพิ่งเคยรู้สึกถึงแผ่นดินไหวนี่แหละอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกแล้วนอกจากนั้นก็มีเรื่องของภาษีทรัมป์อีกเรื่องชายแดนมีหลายประเด็นมากๆที่ถาโถมเข้ามาก็นับว่าเป็นปีที่ได้ใช้พลังความสามารถทั้งตัวเองและทีมงานอย่างเต็มที่ ในปีหนึ่งที่ดิฉันทำเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าได้วางรากฐานอะไรมากพอสมควรแล้วให้กับอนาคตของประเทศอันนี้เราฟังกันอย่างไม่ต้องมี bias เอาตัวเลขของราชการมาดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ขยับขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดพอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะไม่รู้สึกไปทุกๆหย่อมหญ้าแต่ว่ามันกำลังมาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้กลับมามีโอกาส ทำงานอีกถึงตัวดิฉันเองจะไม่ได้เป็นนายกแต่แน่นอนว่า ดี เอ็น เอ นี้ยังอยู่กับเพื่อไทย การที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็การวางรากฐานเผื่อลูกหลานในอนาคตของเรานั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจของพรรคเพื่อไทยวันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว จนถึงอนาคต พรรคของเราก็ยังมี ดี เอ็น เอ ที่มั่นคงว่าการทำเพื่อประชาชนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ